Boss Eye-View Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Boss Eye-View กับทัศภาคเลิศเสวตพงศ์
รวิศ หาญอุตสาหะนะครับ
ครับ สวัสดีครับแท็บครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องล้อหลังแซงล้อหน้าครับ
อืม
มันมีคำพูดนี้ความหมายในแง่ของการทำงานเนี่ย มันก็คือคนที่มาที่หลังทำไมเขาไปแซงคนที่มาก่อน
อ่า มันมีหลายหลายมุมนะ อายุก็ด้วยใช่ไหมพี่
อ่า มันมีทั้งอายุนะ ทั้งเงิน
อายุงานด้วย
อายุงานไอ้นี่แล้วว่าคนที่มาทีหลังทำไมเงินแซงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมีหลายประเด็นที่คุยกันได้เรื่องนี้คุยกันได้ไม่รู้จบอ่ะก็เลยก็เลยเอามาคุยกันดีกว่า
อ่า อ่า อ่ะถูกถูกถูก อืม
ถ้านิยามของคำว่าล้อหลังแซงล้อหน้าเนี่ยนะครับในในในแง่ของการทำงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยมันก็คืออย่างที่แท็บบอกคือว่าคนที่มันมาอายุน้อยกว่าเราทำมาถึงตำแหน่งมันไปไกลกว่าเราอะ
อืม
นะครับ กับสองก็คืออีกอันก็คือที่บอกว่าเงินคนที่มาทีหลังนั่นแซงคนที่มาอยู่ก่อน
อืม
เอาประเด็นแรกก่อน
มาทีหลังทำไมแซงคนมาก่อน
อืม
ใช่ไหมอ่า
อืม
หมายถึงว่า อันนี้ต้องต้องต้อง clarify ก่อนว่านี่คืออายุงาน
อายุงานอ่า
อายุอายุเท่ากันเปล่าอายุเท่ากันก่อนแล้วกัน
อ่าอายุเท่ากันอ่า
อายุเท่ากัน แต่ว่าคนนี้มาทีหลังใช่ไหมสมมติว่าอายุใกล้ๆกันอายุสามสิบเท่ากันนึกภาพง่ายๆนะฮะ
อืมอืม อ่าครับอ่า
สามสิบเท่ากัน คนนี้มาทีหลังเพิ่งรับเข้ามาสองปี
เพิ่งรับเข้ามาอ่า
อีกคนหนึ่งทำงานมาที่เนี้ยแปดปีละ
ใช่
อ่า
ไอ้มาทีหลังเนี่ย
ขึ้นเป็น director เป็น manager ก่อนใหญ่ๆกว่าก่อนนะครับ
ไม่รู้ล่ะ อืม อย่างเงี้ยอ่านะครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอืม
อืม คือมันเกิดขึ้นจริง
อ๋อเยอะแยะ
เยอะมาก
เยอะแยะ
อืม
คือผมว่าอันที่หนึ่งนะฮะอันนี้มองแบบแฟร์ๆณเวลานั้นเนี่ย บางทีองค์กรเขาต้องการคนนี้พอดีอะณตำแหน่งนี้พอดีคือมันฟิตกันพอดี
อืม อืม
เขาก็มาแล้วเขาก็ก็ก็มันมันอยู่ตำแหน่งพอดี
เออ
เนาะอันนั้นอันที่หนึ่งคือเราอาจจะไม่มีคุณสมบัติในตำแหน่งนั้นก็เป็นไปได้ใช่ไหม
เออ ซึ่งนี่แต่ว่าเราจะต้องกลับมองตัวเองแล้วนะ
อืม
คือเหมือนกับโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแต่ทำไมเราถึงไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกเข้าไปอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้ว
อืม
บริษัทเลือกที่จะรับใครเข้ามา มาเป็นคนที่เป็นหัวหน้าเราอีกทีหนึ่งใช่ไหมง่ายเออ
เอาชัดๆเลยสมมุติว่าตำแหน่ง Sales Director หรือ Marketing Director ว่างลง
อืม อืม
เรานี่เป็น Assistant Marketing Director
หรือ มันประมาณ
มันก็ควรจะต้องเป็นเราขึ้นถูกไหม
ใช่
แต่ไม่เว้ย
ไม่ <laughs> แล้วแม่งเป็นจริงๆเยอะด้วยเออ
เออ ไม่ เออเราก็ต้องหาตำแหน่งว่าอ่ะทำไม มันก็มองได้หลายแบบ
อืม
แล้วไอ้คนมาใหม่ก็ทันเด็กกว่าเราอีกอ่ะสมมตินะเอาให้มันเต็มที่เลย
เออโอ้โห คือแม่งเจ็บหนักเลยนะ
ขอ เจ็บหนักเลยเอาเรานี่ทำงานมาสิบปี
อืม เออ
เด็กนี่มาใหม่อายุเด็กยี่แปด
เออ มาถึงแม่งอะไรวะ
มาเป็นหัวหน้าเราเฉยเลย
อืม
อ่ะกรณีแบบนี้เนี่ย ผมว่าก็ต้องดูก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคุณสมบัติขนาดนั้นจริงมั้ยคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็อาจจะต้อง
อืมอืม ยอมรับ
ยอมรับได้ว่าเออคนนี้มันเก่งจริง
จริงๆอืม
เก่งจริงแต่ยุคนี้ไม่มีเด็กมหัศจรรย์เยอะพี่อันผมพูดจริงเด็กยุคนี้เก่ง
เออ
ผมอ่านล่าสุดยกตัวอย่างเคสนะมีมีเคสอยู่ที่อเมริกาเป็นคนเข้าใจว่าเป็น American born Chinese เอ่อตอนนี้เนี่ยอายุยี่สิบสามเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพที่ เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนแรกที่ crack เรื่อง self driving car ได้ไกลที่สุด คือตอนนี้ลูกค้าแม่งมี Samsung
อืมอืมอืม
Google อะไรแบบเนี้ย คือแบบ คือเก่งมากอายุ ยี่สิบสามอะคือถ้าเกิดเราเจอคนแบบนี้ต้องยอมรับ
เอออืม
อาจจะไม่ได้สเกลนี้ด้วยซ้ำนะ
ต้องยอมรับ อืม
เราต้องยอมรับว่าเออมันมีคนมันมีโลกแบบนี้จริงๆอะ
ต้องเป็นจริง
ถ้าคุณทุกข์คือตอนนี้ผมว่าประเทศไทยเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่เรายึดมากคืออายุพี่
ใช่
ใช่ป่ะความรู้สึกว่าฉันอายุเยอะกว่าเธอเนี่ย ฉันจะต้องเก่งกว่าหรือได้รับผลตอบแทนเยอะกว่าเธอเนี่ย
อืม
อันเนี้ยฝรั่งไม่ค่อยเป็นนะ
ใช่
เอออันนี้ฝรั่งไม่เป็นเขาดูกันที่ผลงานจริงๆอืม
อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยนะ
ใช่
คือคือจะให้เลี้ยวออกขอออกเลี้ยวออกข้างนอกนิดนึงนะอ่าก็คือเราชินกับระบบอะไรครับนี่คือระบบราชการไง
อ่าอ่าอ่า ใช่เขาเรียกว่าระบบอำนาจนิยมเอาใช้คำนี้เลยเอาต้องพูดอย่างนี้อำนาจนิยมอาวุโสนิยมก็คือระบบนี้
อืมอืม คือผมเคยทำงานใกล้ชิดแวดวงราชการผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในวงการราชการนะซึ่งในโต๊ะกินข้าวเขาคุยกันนะบอกว่าเนี่ยปีหน้าคนนี้จะขึ้นเฮ้ยคืออะไรล่ะเอาเอาอะไรเพราะว่าเนี่ยวัยอะไรเขาเรียกวัยมาที่รอบรอบถึง
อืม ไว้ได้ อืม
รอบของคุณมาถึงแล้วอะไรเงี้ยเขาคุยกันในโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าพูดกันไปถึงขนาดนั้นน่ะจริงๆมันมาจากระบบโซตัสเลยรู้ป่ะ
อืม เออ
ใช่ป่ะในมหาลัยเนี่ย
เออ อืม
คุณเป็นพี่กันปีเดียวคุณจะไปกดขี่ข่มเหงน้องแล้วมันขนาดนั้นมันคืออย่างนี้เราก็รู้สึกว่าถ้าฉันโตกว่า
อืมอืม อืม อืม
ฉันควรจะต้องได้รับสิทธิ์มากกว่าซึ่งในความเป็นจริงแล้ว
อืม ไม่ถูกต้อง
องค์กรจำนวนมากเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่จริง
ไม่ใช่อืม
เราก็จะเริ่มเห็น director ในธนาคารอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มี
ฉะนั้นที่เราเห็นตำแหน่งคนอายุน้อยตำแหน่ง C level เป็น director นี่คือมันเป็นเรื่องทั่วไปแล้วสมัยนี้เรื่องธรรมดาแล้วไม่ไม่ต้องตกใจ
ธรรมดามากๆคือ ไม่ต้องตกใจแต่คนจำนวนมากยังรับไม่ได้ผมบอกเลยที่ผมพูดตรงๆผมเชื่อว่าหลายคนก็เห็นด้วยว่าถ้าถามตัวเองจริงๆเราก็อาจจะรับไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อืม รับไม่ได้อืม
แต่ผมอยากให้ปรับทัศนคติใหม่นะว่าทุกคนมันดูที่ผลงานนะครับ
ใช่ อืม
ดูที่ผลงาน
นี่คือเหตุผลที่เราดึงเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยวันนี้ครับเพราะเราเชื่อมันเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังผมใช้คำว่าไม่ไม่
อืม
happy อ่ะ
อืม
กับสิ่งที่ตัวเองกำลังเจอ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นการบอกเลยว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องเจอจะได้จะได้เขาเรียกว่า
ใช่ ทำใจไว้หน่อย
ทำใจไว้ก่อนแล้วไม่ต้องคิดว่าเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่า
ทำ ถูกต้อง
อืมนะครับ
อืม
มันมีอย่างแรกที่บอกว่าคนมาทีหลังเนี่ย skill มาสูงกว่าแซงหน้าเราไปอันนั้นโอเคไอ้ที่สองก็คือไอ้มาทีหลังไอ้แล้วเราก็ดูมันก็พอๆกันแต่แม่งรายได้มันมากกว่าเรา
อ่ะโอเค
เพราะว่ามันมาที่มันมาจากที่อื่นไง
อ่ะ
อ่าใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่าบางครั้งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นโดยที่มันก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันผมพูดอย่างนี้กัน
อืม อืมอืม
คือการเอาคนมาจากบริษัทอื่นนะครับค่าใช้จ่ายมันจะมักจะสูงกว่าอยู่แล้วถูกไหม
อืม สูงกว่า ใช่
คือคือคือมันเป็นการกระโดดก่อนย้ายงานอ่ะคือคุณอาจจะได้เลื่อนเงินเดือนคือตัวคุณอาจจะได้อาจจะได้ขึ้นเงินเดือนอีกทีนึงแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้คือแต่ว่าตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการย้ายงานของเขาเพราะฉะนั้น
อืม
เงินเดือนมันก็จะต้องถูกถูก
ต้องมีดึงดูดอ่ะดึงดูดระดับหนึ่งไม่เขาก็ไม่ย้ายถูกไหม
ล่อมานิดนึงนะอืมระดับหนึ่ง นะระดับหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่มีกลุ่มนี้น่าที่น่าสนใจขอในขอขออ้อมเหมือนกัน วันนั้นก่อนผมไปเห็นใน Twitter แล้วมีคนบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เด็กอายุต่ำกว่าสามสิบ จะได้เงินเดือนสมมติสองแสนเนี่ยนะ
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เป็นไม่ได้นะฮะผมเคยเห็นกับตาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่
ผมผมรู้เลยว่าบริษัทไหนไม่ใช่บริษัทแบบ consult ที่คุณคิดไม่ใช่บริษัท consult top two ของ
ไม่ใช่พวกท็อปอะไรอย่างงี้อืม
ของประเทศไทยด้วยมีครับมีเด็กอายุต่ำกว่าสามสิบเงินเดือนสองแสนเนี่ยมีผมเคยเห็น
อืม
เอ่อ คือ อยากให้เชื่อว่ามีจริงๆคือคือเพียงเพียงเพราะว่าเพื่อนเราไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคนอื่นเขาจะไม่ได้
เราจะ <chuckles>
ถูกป่ะ ใช่ไหมเออมัน
เออจริงๆครับจริงๆคือด้วยด้วยต้องบอกว่า
มันมีจริงๆครับมันมีจริงๆ
context ของการแข่งขันปัจจุบันนี้มันมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
บริษัทเนี่ยยอมที่จะจ้าง candidate ที่เขามั่นใจว่า จะทำอะไรสักอย่างให้บริษัทเนี่ยก้าวกระโดดไปได้ at any price เลยนะครับ
ใช่เยอะกว่านี้ก็มีผมจะบอกว่าคนพวกนี้เงินเดือน
อืม
สองสาม แสนเนี่ยแต่บริษัทเขาคิดว่าเขาอาจจะทำ
แต่ คนนี้
return ให้ได้ปีร้อยล้านอ่ะ
ใช่คือมันคุ้มมากอะมันคุ้มมากเลยกับการ
เออมันอย่างนี้ มันคุ้มมันคุ้มมากจนไม่ต้องคิดอ่ะ
แล้วคุณไม่ต้องมาจ้างจ้างเงินเดือนอ่ะสมมติแปดหมื่นแสนหนึ่งสามคนแล้วก็ทำงานได้เท่าแต่นี่คนเดียวอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือบางทีมันมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้นจริงที่ที่ที่เราก็เราอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
พี่เคยเจอคนที่แบบพูด present งานแล้วแบบแม่งโคตรอยากซื้อของเลยมันมีเว้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆนะ
อืม ใช่
ผมเคยเจอแบบผมรู้สึกว่าแบบคนเนี้ยไม่ต้องทำอะไรนะเอามา
เออ
present อย่างเดียว
เออถูกต้องใช่คือเขาเป็นมือ present
คือ
บางคนก็มีหน้าที่คือบริษัทเวลาไม่มีอะไรมันไม่มีความไม่มีผลงานเลยนะแต่ถ้าบริษัทมีปัญหาไอ้นี่เดินเข้าไปมันจบ
อืม
อย่างเงี้ยคือ skill เขามีทักษะอะไรมันไม่มีใครตอบได้อะ
อืม
แต่ถ้าส่งไอ้คนนี้เข้าไปเนี่ยปัญหานะรากเหง้าของมันมาจากไหนจะปิดยังไงจะป้องกันยังไงเฮ้ยมันทำได้หมดเลย
ใช่แล้วแล้วแล้วถ้าถ้าทำมีความสามารถขนาดนี้ เงินแค่นี้ไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะ
ใช่เพราะความเสียหายมันเยอะมาก
ถูก
กับสองก็คือรายได้ที่หรือผลอะไรสิ่งที่ return บริษัทจะได้กลับมาจากคนประเภทนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันภาษาที่เขาเรียกว่า
อืม
enormous อะที่แบบโอ้โหแบบตีค่าไม่ได้เลยอะนะครับอืม
ถูก เพราะฉะนั้น ก็สรุปว่า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นปกติ
อืม
ต้องใช้คำว่าเป็นเรื่อง normal
อืม
ผมว่ายุคยุคนี้จะยิ่งเห็นเยอะ เพราะว่าความสามารถคนมันมันมันหลากหลายขึ้นจริงๆ
อืม
นะครับแล้วมีความสามารถบางอย่างที่สมัยก่อนเนี่ย คือเราไม่รู้จักด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
คือคือแบบมันแบบมันมัน
มันเอาไปทำอะไรวะตอนนี้
เออแต่ว่ามันปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นขึ้นมามากในยุคนี้นะครับดังนั้นก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันต่อว่า
อืม
ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์
อืม
นะสิ่งที่คุณควรทำ
อืม
คือไม่ใช่ไปเลื่อยขาเก้าอี้เขานะ
อันนั้นไม่ถูกต้องครับอันนั้นอืม
อันนั้นไม่ถูกต้อง สิ่งที่คุณทำก็คือคุณต้องมาคิดว่าเราจะทำยังไงให้มีความสามารถพิเศษขึ้นบ้าง
ใช่ใช่ครับอืม
นะฮะ
คือบางครั้งมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ เราชอบมองคนอื่นคนน้นคนนี้เป็นปัญหาหมดอะแต่มัน
อืม ไม่มองตัวเมื่อมองตัวเองหรือมองตัวเอง
ลืมมองตัวเอง เออเราพัฒนาตัวเราไปกี่ขั้น
อืม
กี่เวลในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา หรือเอาง่ายๆเนี่ย สามเดือนย้อนหลังไปเนี่ย เอาถามคำคำถามง่ายกับตัวเองนะ
อืม
คุณผู้ฟังลองถามดู อ่านหนังสือกี่หน้า
อืม อ่ะ ผมขอยกตัวอย่างเรื่องที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้เลยนะฮะผมเรียนเรื่อง
อืม
Data Analytics อยู่
อืม
นะฮะผมเรียนเพิ่งไปจบไป สามสี่ วีคเองนะ แล้วผมบอกเลยว่าที่สอนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องอะไรซับซ้อน มันเป็นเรื่องของ stat อะทำ regression model ทำอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้ามีคนหนึ่งลูกน้องผมนะ นี่เผื่อใครฟังอยู่บอกเลย บอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะรื้อระบบ forecast ทั้งหมดของบริษัทเรา
อืม
แล้วใช้เนี่ยแบบอย่างเงี้ยที่เรียนมาเนี่ย
อืม
มา run forecast ใหม่ทั้งหมด แทนที่จะเป็น forecast ว่าอ่ะปีหน้าขายได้พันชิ้น
อืม
ผมจะทำ regression model สมมุตินะ
อืม
แค่นี้ยอมจ้างโคตรแพงเลย
เอาเลย
เพราะเพราะว่ามันเป็น
ใช่
pain มากพี่สั่งของผิดทีนึงมันไม่ได้เสียหายทีนึงล้านสองล้านนะ
ใช่ ใช่
ถูกไหมเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่างนี่คือง่ายๆเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ forecast เก่งมากๆ
อืม
โอ้โห ค่าตัวคุณนี่
เพราะว่าต้องดูนะว่าต้นทุนในการผลิตสินค้าเนี่ย
มโหฬาร
มันคือ ผมแค่ว่าประมาณครึ่งหนึ่งของบริษัทของเงินที่ใช้ทั้งปีอ่ะ
คือคือ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคุยแบบนี้บอกว่าเฮ้ยคุณพูดได้เนี่ยพัฒนาตัวเองพัฒนาอะไรอ่ะผมว่าเนี่ยผมไปบอกเลย
อืม อืม อืม
อ่ะคุณลองดูดิ คุณทำ
ใช่
forecast ให้แม่นถามเรียนที่ไหนไปสมัครเลยครับ course data analytics ของ Wharton เนี่ยผมบอกเลยคุณลองไปทำดู
อืม อืม
แล้วคุณทำได้นะครับ แล้วคุณเดินบอกนั่นเลย ตอนนี้ผมทำ forecast ได้แม่นขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลองดูไหมวัดกันสามเดือน
อืม แค่เนี้ย
แค่นี้แล้วคุณจะขอเงินเดือนก็ขอไป
ใช่ คือถ้าที่เขาไม่ให้คุณไปหาที่อื่น
เออถูกถูกใช่
บอกได้เลย อืม
นี่ผมบอกเลยว่านี่คือเราให้เห็นกันจ่าๆว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคิดกันขึ้นมาเอง ว่าจะไปพัฒนาตัวเองให้แบบหนังสือไม่ครับ มันทำได้จริงๆครับ
อืม เรา เรามักจะบ่นไปก่อนที่เราจะลงมือทำจริง
อืมไปเรียนให้จบดิ
แล้วปัญหา ปัญหาคือเราไม่ได้ลองทำจริงไง
อืม
มันก็เลยไม่มีหลักฐานหรือ evidence อะไรที่จะไปบอกว่าเนี่ยเราทำแล้ว แล้วเราทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมได้
ใช่ คุณลองไปตาม regression model นี้ขึ้นมาได้ ผมรับประกัน
คุณได้อะไรดีๆแน่นอน
เออคุณบอกว่าต่อไปนี้ forecast เราแม่นขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คุณเอ้ย
หรือยอดขายบริษัทคุณสักตีเท่าห้าสิบล้าน
เออ
คุณทำให้มันแม่นขึ้นอ่ะห้าสิบล้านนี่ก็จะได้เงินห้าสิบล้านไม่ได้ไม่ที่น้อยนะครับ
ใช่
สต็อกสินค้าคุณเท่าไหร่ ไทม์
อืม
อ่า เวลาที่ต้องเสียไปในการบริหารงานสั่งของแพคเกจจิ้งโอ้เต็มหมดเลยอ่ะ คุณประหยัดเงินบริษัทได้ขนาดนี้ เขาไม่ปล่อยคุณไปหรอก
มันมันได้สองขานะ ประหยัดด้วย
อืม
แล้วก็ไม่เสีย opportunity cost ด้วย สองเรื่องเลยนะ
ใช่
สองขากลับกัน
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกไม่แฟร์
อืม
ไม่ต้องทำอะไรครับ ไปพัฒนาตัวเอง ผมบอกเลยว่าผมใช้คำนี้เลย
ใช่
ไปเรียนอะไรมาเพิ่ม
แล้วมันเป็นเราเราสองคนมั่นใจว่านี่คือทางออกเดียวนะครับ ที่คุณจะต้องทำกับเรื่องนี้
ถูกครับ นี่คือทางของเดียวครับ การไปบ่นบ่นบ่นว่าทำไมคนนั้นถึงมาแล้วเงินเดือนเยอะกว่าฉันเขาไม่คืนเงินเดือนคุณหรอก
ไม่มีประโยชน์ แล้วคุณจะมองคุณจะกลายเป็นตัวปัญหาด้วยในองค์กร
ถูก ใช่ คุณจะเป็นตัวปัญหา นี่คือทางออกเดียวครับ
อืม
ไปเรียนครับ
ใช่
คุณทำอะไรอยู่ คุณเป็นจัดซื้ออยู่ใช่ไหม คุณทำจัดซื้อให้ดีขึ้น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม คุณเป็นบัญชีคุณดีขึ้น
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
อืม
อ่ะแค่นี้ก่อน
คือครับ
ยังไม่ต้องเอาเยอะ
เราต้องเราต้องเปลี่ยน mindset ในตำแหน่งงานหรือเนื้องานของเราก่อนนะครับคำว่าสมมติตัวอย่างแทบพูดจัดซื้อเนี่ยจัดซื้อคนจะมี
อืม
mindset ว่ากูซื้อไงก็ได้ของถูกที่สุด ซึ่งความคิดนี้อันตรายมากเลยนะ
อืม
เพราะว่าคุณยิ่งไปกดราคาคนนู้นคนนี้เนี่ย สุดท้ายคุณจะเหลือซัพพลายเออร์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
ถูกไหม แล้วคุณพอเหลือคุณซัพพลายเออร์ที่ไม่ดีงานคุณก็มีปัญหา คุณก็จะทำงานแม่งไม่รู้จบ คุณวุ่นวาย แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนวิธีการคือ เราจะทำ forecast ให้แม่นยำที่สุด เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย แม่ง
เปลี่ยนวิธีคิด
definition นี้คนละเรื่องเลยนะ
อ้าวหรืออย่างตอนเนี้ยผมเพิ่งฟัง
เออ
present วันเนี้ยกฎหมาย พี ดี พี เอ กำลังจะออก
อืม
กฎหมายเรื่องข้อมูลเก็บข้อมูลจำชื่อภาษาไทยไม่ได้เออนั่นนะ
ส่วนตัวเออเออ ข้อมูลความเป็นส่วนตัวอืม
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นเรื่องที่โหดมากครับ
พฤษภาเนี่ยอืม
ทุกคนกำลังมึนสุดๆเลยครับตอนนี้
อืม
แต่มันมีคนสอนครับ
อืม
แล้วคุณไปเรียนนะฮะแล้วคุณบอกว่าโอเคนายครับเรื่องการออกแบบ
อืม
design flow ของข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมขอรับอาสาเองโอ้โหคุณเลย
อืม อืม
คุณพูดแค่นี้ในที่ประชุมเนี่ย
อืม
คุณคือนึกออกไหมคือแบบนี่คือเรื่องที่เราต้องการอ่ะแล้วคุณรู้เรื่องอยู่คนเดียว
เออ
หรือคุณรู้เรื่องที่สุดแต่ไม่รู้เรื่องคนเดียว
แล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้
เรื่องนี้ไม่ใช่ของไอ
ถูกไหมอืม
ที นะครับของในนี้มันเป็นของทุกแผนก
อืม
ของทุกแผนกเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจเอาแค่แผนกของคุณเองก็พอแล้ว
อืม
คุณแค่เข้าใจแผนกของคุณเองว่า พี ดี พี เอ ส่งผลกระทบให้กับเราบ้าง
อืม
เงี้ยแล้วเราจะออกแบบดีไซน์อะไรให้กับบริษัทได้บ้าง
เนี่ยครับคือสิ่ง
มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับของพวกนี้นี่มันเป็นของที่เรียนได้มีเปิดวันนี้มีให้เรียนเต็มไปหมด
อยู่ที่เราจะเปิดใจแล้วก็เดินออกไปหาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองมากกว่า
ใช่แต่ว่าคนยิ่งอายุเยอะอันนี้พูดจริงนะเพราะในฐานะที่เราก็เลขสี่กันทั้งคู่แล้วเนี่ยพี่คนยิ่งอายุเยอะเนี่ยการจะไปลงเรียนอะไรบางอย่างรู้สึกว่าแบบโอ้ฉันรู้เรื่องหมดแล้วลงทำไมอ่ะใช่ไหม
อืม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 มีอยู่
มันจะมี feel แบบนี้อยู่ feel นี้แหละครับที่ทำให้ล้อหลังแซงล้อหน้าตลอดเวลา
นั่นแหละ ใช่เพราะต้องไม่ลืมว่าไอ้ล้อหลังเนี่ยเขาเรียนแต่สิ่งใหม่มาตลอด
ใช่
เขาโตมากับเนื้อหาใหม่ๆ
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆนั้นมันจำเป็นสำหรับอนาคตมากกว่าสิ่งที่ไอ้ล้อล้อหน้ามันเคยมีมาตลอด
ถูกต้องครับ
อืมนะครับ
แล้วก็มีคำถามว่าอ้าวแต่เหนื่อยจังเลยอ่ะ
อืม
ทำไงดีอ่ะถ้าเหนื่อยก็อย่าบ่นเวลาเขาแซง
มันก็ อยู่ที่เดิม ใช่ อยู่ที่เดิม
เอาจริงๆผมพูดอย่างนี้จริงๆเราจะหาว่าเราใจใจร้ายอีกผมผมพูดอย่างนี้จริงๆนะ
อืม อืม
คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเรียนอะไรแล้วไม่เป็นไรครับแต่อย่าบ่นเวลาเขาคือคุณบ่นได้แต่คุณต้องเข้าใจว่า
ใช่ ใช่ จะไม่มีใครฟังคุณ
มันคือสาเหตุอะ
อืม
สาเหตุก็คือเมื่อคุณไม่รู้เรียนรู้อะไรใหม่มันก็ก็แค่นั้นนะ
คือทางออกมันง่ายมากเลยครับ คือถ้าไม่อยากเป็นล้อที่ถูกแซงพัฒนาตัวเอง
อืม
แต่ถ้าพัฒนาตัวเองแล้วองค์กรไม่เห็นค่า องค์กรอื่นเห็นค่าคุณแน่นอน
ถูก
ถ้าสิ่งที่คุณพัฒนาแล้วมันดีจริง
ใช่
คือคุณต้องเข้าใจว่าบางทีสิ่งที่คุณพัฒนาองค์กรนี้อาจจะไม่ต้องการ ซึ่งเข้าใจได้ไง
ก็เป็นไปได้
เราก็ไม่ต้องไปโกรธเขา เราก็ไปหาที่อื่น
เออ คงไปอยู่ที่อื่นใช่
เออ นะครับคือเราก็ต้องคุยกัน
อืม
อันนี้คือเราคนก็คุยกันในแง่ของความความเป็นจริงอ่ะ
อืม
เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าไอเหตุการณ์แบบนี้มันมีขึ้นจริงนะ แต่มันมีที่มาที่ไป
ถูก
อืม แล้วเราก็ชี้ทางออกให้ได้ระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยวันนี้คุณได้ไปแล้วสองเรื่องนะ <laughs> เรื่อง
แล้วผมเชื่อว่าเราจะเห็นเยอะขึ้นด้วยนะ
ก็เห็นเยอะขึ้น
เราจะเห็นเยอะขึ้นด้วย
บางบางเนื้องานอีกหน่อยไม่มีไม่มีความจำเป็นจะต้องทำแล้วอ่ะอืม
ใช่ เนี่ยอย่างสองเรื่องนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่เป็นสองเรื่องที่กำลังมาเลย
ถ้าถ้าคุณทำตรงนี้ได้ คุณอยู่ได้เลยอย่างน้อยอีกห้าปี
ใช่
นิ่มๆ
เออ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เสียเวลาเรียนเยอะเลยอาทิตย์หนึ่งหกเจ็ดชั่วโมงเอง
อืม
อืม คือคือถ้าเกิดคือคุณต้อง มันไม่มีอะไรได้มาฟรีอ่ะ ถ้ามาถ้าเกิดคุณไม่อยากโดนแซงก็ต้องก็ต้องทำอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือเหมือนก็เหมือนรถนะ
อืม
ถ้าคุณยังไม่จูนเครื่องคุณหน่อยนะ
ใช่
คุณก็โดนแซงแน่ๆนะครับ
อืม อืม
คือเราเห็นสถานการณ์แบบนี้เยอะมากในองค์กร แล้วเราก็เป็นห่วง เราก็เลยหยิบขึ้นมาคุยกันวันนี้นะครับ
เป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆ
แล้วก็แต่เราเชื่อทุกคนเนี่ยสามารถ ปรับตัวแล้วก็จูนเครื่องตัวเองไปข้างหน้าได้
ใช่ และตัวอย่างที่ผมเสนอมานี่มันก็เป็นแค่ตัวอย่างในในที่ผมนึกออกนะ
หนึ่งในหลายๆร้อยอ่ะที่อืม
มันมีอะไรอู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยคือในในทุกแผนกมันมีอะไรให้พัฒนานั่นแหละครับ
ใช่ ใช่ครับ ไม่งั้นองค์กรมันคงเป็นที่หนึ่งกันหมดแล้วล่ะ มันคงไม่มีองค์กรที่อยู่
เออ มันมีอะไรให้พัฒนานั้นแล้วคุณก็ต้องคิดถึงว่าคุณเนี่ย
ที่หลังๆหรอก
value อะไรเอางี้สมมุติว่าคุณไม่ได้มาสายสายแนวเลขกฎหมายไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบเนี้ย เรียนจิตวิทยาดิ
อืม
เออ เออ
ไปเรียน มันคำว่าจิตวิทยาคือไม่ได้
นะ
ไม่ใช่หมอโรคจิตนะอันนี้คุณต้องเข้าใจนะว่ามันเราชอบแปลกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ใช่
มันเลยบิดเบี้ยวไปหมด
ไม่ใช่จิตไม่ได้ให้คุณไปเป็นจิตแพทย์แล้วมันมันเกินไปแต่ผมให้คุณเรียนคอร์ส
ใช่
หกเดือนอ่ะจิตวิทยาเรียนจิตวิทยาเชิงธุรกิจ
อืม อืม
อ่ะนะฮะไป search มีเรียนมีเรียนเยอะ
อืม
คือทุกวันนี้ครับประเด็นก็คือเราไม่มีข้ออ้างอีกแล้วในการไม่เรียน
ใช่ เพราะมันง่ายมากอืม
คอร์สออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย คุณไปขอบริษัทให้คุณจ่ายตังค์เขาก็จ่ายตังค์ให้คุณ
อืม
หรือบางทีส่วนใหญ่มันฟรีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรคือไม่รู้จะเอาข้ออ้างอะไรมาเรียนนอกจากบอกว่าไม่มีเวลา
คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวคุณเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจนะ
ซึ่ง อืม
เช่นแบบตอนสมมติเราสี่สิบถ้ายี่สิบปีก่อน โอ้โห การเรียนที่ยากชิบหายเลยจะหาอะไรเรียนเออ
เออจะไปลงคอร์สที่ไหนถูกไหมนี่คือ
ยากมากเลย
เล่น Facebook ได้ ก็เรียนได้
อืม
ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยมันอย่างนั้นจริงๆโอเคแต่คุณต้องมีเวลานะครับซึ่งเวลาก็เป็นล็อกของ
เออ ใช่
luxury เหมือนกันยอมรับ
อืม
แต่มันก็เป็นราคาที่คุณต้องจ่าย
ก็คือคุณต้องลงทุนกับการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่
ถ้าคุณไม่ลงทุนไม่มีใครทำให้คุณนะเพราะสุดท้ายเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมเชื่อว่าตอนนี้
นะครับ
barrier ที่สูงที่สุดในการเรียนเรื่องใหม่ๆตอนนี้ไม่ใช่เงินเพราะคอร์สส่วนใหญ่ฟรี
คือตัวเอง อืม
แต่คือเวลา
อืม
โอเคผมก็ยอมรับจริงๆงานคนบางคนงานยุ่งเดินทางบ้านไกลอันเนี้ยจะเป็นปัญหาแต่ก็อย่างที่พี่พี่บอกอะ
อืม
เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อืม
ถูกไหม
เวลาเดินทางบ้านไกลเนี่ย แล้วก็ลอง ถามตัวเองดู สังเกตตัวเองดู ระหว่างที่เดินทางเนี่ย ตัวเองทำอะไร
เออ ฟังฟังได้ไหมล่ะมาเรียนได้ไหมล่ะ
เออฟังได้ไหม คือเดี๋ยวนี้หูฟังมันก็มีใส่ มันสะดวก เดี๋ยวมันสะดวกมากจริง
อืมมันสะดวกจริงๆคือตอนนี้เราผมผมเนี่ยในฐานะที่ตอนนี้เรียนคอร์สออนไลน์ผมรู้สึกว่า เออชีวิตอยู่นี้มันดีเนาะอยากเรียนอะไรปุ๊บ
ๆอืม
search
ปึ๊บ
ปั๊บอ่ะมาเลยเฮ้ย
เออ
มีคนรีวิวเสร็จสรรพคอร์สดีไม่ดี
บ บางทีมีลองเรียนด้วยนะ มีลองเรียนฟรีก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีลองเรียนเออหรือว่าส่วนใหญ่มันก็เรียนฟรีด้วยถ้าไม่ได้เอาใบ cert นะ
อืม
หรืออยากจะเอาใบ cert หลังไปจ่ายตังค์ก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรียนจบแล้วเอออยากได้ใบ cert ไปจ่ายตังค์คือมันมีไปหมดเต็มหมดนะครับ
ก็ครับ เราสองคนก็
นะ แล้วก็
ฝากไว้จริงๆ คือเรื่องของการ upskill ตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนทำได้
ครับ
ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็เชื่อเถอะว่าทุกสิ่งที่เราทำผลดีมันจะกลับมาที่ตัวเราเองครับ
ถูกต้อง
ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Boss Eye-View Podcast.